สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายกุ้มสายเปย์มาในเสื้อสีขาวนะคะเนาะนี่ค่ะ สีขาวไส้โค้งค่ะ สวยปะคะ เป็นเสื้อผู้ไทยแนวกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ สวยๆค่ะ
การสู้ครั้งสุดท้ายอย่างเป็นทางการของในชีวิตของเขา
ลูกค้าสนใจบ่คะ
ที versus แอชกอริโดส versus
สนใจก็โทรหายายกุ้มเลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ค่ะ ทางเพจกับเพจเสื้อผู้ไทยบ่ายสามมักหมูเนาะค่ะเนาะ
พีเคชูโจมตีก่อนด้วยสกิลยิงแสนโวลต์บันเดิดกอริโดสใช้สกิลไฮโดรพัมของกอริโดสเพื่อจัดการอย่างเด็ดขาดแอชโจมตีด้วยสกิลอย่างรวดเร็วเพื่อรับ
อ่า สำหรับ ยายกุ้มสายเปย์ เด้อค่ะเด้อ
เอช พี เพิ่มขึ้นจากนั้นใช้สกิล
อ่า
Electro Ball เพื่อที่จะเอาชนะมิสตี้เบลดท่า Rain Dance
ขอโทษหน่อยนะคะ ผ่อนเสียงลงหน่อยค่ะคุณลูก ผ่อนเสียงหน่อย อ่าผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย
เสียงมันจะลง
เนี่ยเอาลงให้
ยืดเอวมันจะลง
ค่ะสนใจกระทักมาเด้อค่ะเด้อเสื้อสีขาว ใส่ไปวัดไปว่าใส่ไปทำการทำงานก็ได้เนาะค่ะเนาะสวยๆค่ะขายดีเด้อค่ะเด้อสีขาวขายดีทางร้านขายดีเป็นพิเศษเลยค่ะ นี่ค่ะสวยๆค่ะ แขนสั้นแขนยาวก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็คือใส่โค้ง สีขาวใส่โค้งเนาะค่ะเนาะ รอบอก รอบอกเสื้อยายกลุ่ม สำหรับคนโอนบ่ต้องยานเนาะค่ะเนาะบ่ต้องยานว่าสิใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มี สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ไซส์ธรรมดาไซส์พิเศษก็คือ รอบอก สี่สิบหกถึงห้าสิบหกเด้อค่ะเด้อ ทางร้านยายกุ้มมีจัดให้เนาะค่ะเนาะวัดระบบ วัด โอ้ยยายกุ้มบ่เรียบร้อย <laughs> วัดระบบก็คือวัดวัดจะวัดแน่นแหละเด้อค่ะเด้อเพื่อเนี่ยจักหน้อยค่ะอ่าวัดระบบวัดตรงนมเนาะค่ะเนาะสำหรับลูกค้าผู้ใดสนใจ <coughs> ทางร้านยายกุ้มมีปลายทางเด้อค่ะเด้อมีปลายทาง <coughs> นะขอโทษค่ะ ทางร้านมีปลายทางเนาะค่ะเนาะมีปลายทาง แล้วก็ มี ค่าบริการนำเด้อค่ะเด้อเก็บ ค่าส่งนำห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะสนใจราคาทักมาโทรหายายกุ้มได้เนาะค่ะเนาะศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ทักถามราคาก็ได้คุยกันได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ add add ไลน์เด้อค่ะเด้อถ้าอยากเห็นเสื้อยายกุ้มทักเข้าเพจก็ได้เนาะค่ะเนาะเพจเสื้อผู้ไทยบายสามมังหมูเนาะค่ะเนาะเสื้อสวยๆค่ะ มีหลายสีหลายเบอร์หลายไซส์เนาะค่ะเนาะสำหรับ เสื้อคู่ สีดำคู่ให้ก่อนเด้อสีดำคู่นี่ค่ะ สีดำคู่ค่ะนี่ค่ะ จะเป็นคู่ขีดแดงเนาะค่ะเนาะขีดแดงจะเป็นสีบตกเนาะค่ะเนาะขีดแดงขีดทอมือเองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะขีดแดง อันนี้จะเป็นขีดคอกลมเนาะค่ะเนาะ ขีดคอกลมก็จะสวยไปอีกแบบนะคะเด้อ ดูแล้วใส่เรียบร้อยขีดคอกลมค่ะ นี่ค่ะ ขีดคอกลมค่ะ สวยๆ ลูกค้าสนใจบอกค่ะถ้าสนใจก็ทักแชทมาเด้อค่ะเด้อ นี่ก็จะ